สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแหม่มทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพาลูกค้านะคะมาเยี่ยมชมนะคะ เจ้า Ranger Next Gen ของเรานะคะ รุ่น XLS นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 879,000 บาทนะคะ มาพร้อมชุดหน้า Raptor ของเรานะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างตามแหม่มไปชมกันค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มได้ ติดตั้งนะคะ เป็นตัวกระจังหน้านะคะฟอนต์ FORD นะคะ เป็นสีดำล้วนนะคะ แล้วก็มีไฟ LED 3 ดวงด้านบนมาให้นะคะ เป็นรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ เพื่อระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตัวด้านหน้านะคะที่เป็นกันชนนะคะแหม่มได้ทำการเปลี่ยนนะคะ ใส่ตัวเป็นตัวชุด Raptor มาให้นะคะ ซึ่งเป็นหน้าชุดแต่งใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ เพื่อให้ดูสปอร์ตดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกค่ะ แล้วไฟนะคะเป็นไฟทรง C-clamp นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นได้ยิ่งขึ้นนะคะแหม่มได้ใส่นะคะเป็นตัวชุดครอบไฟด้านหน้าให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมนะคะในชุดของตัว Raptor นะคะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกแบบได้อีกเช่นกันนะคะ สำหรับล้อแม็กของเรานะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กของเรานะคะ จะเป็นแม็กขนาดขอบ 20 นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แม็กนะคะเป็นแม็กลาย สีดำนะคะ ตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้เหมือนกันนะคะแม็กมีให้เลือกถึง 20 ลายเลยนะคะ สำหรับด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มมีที่เหยียบนะคะ ลูกค้าสามารถบันไดนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัมเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเบ้ามือจับนะคะ 4 ชิ้นนะคะแหม่มทำการติดตั้งให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกันสาด4ชิ้นด้านบนค่ะ ฟิล์มนะคะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้อีกเช่นกันค่ะ สำหรับด้านท้ายของเรานะคะ มีอะไรบ้างตามแหม่มมาชมเลยค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะไฟนะคะแหม่มได้ทำการอัปเกรดนะคะ เปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะคะ เป็นไฟท้ายชุดแต่งนะคะ พร้อมชุดครอบไฟท้ายของเราเลยนะคะ ตัวนี้สามารถมองเห็นวิสัยทัศน์ได้ดียิ่งขึ้นเหมือนกันค่ะ มาพร้อมนะคะ กล้องมองหลังนะคะ ตรงที่ โลโก้ฟอร์ดของเราเลยนะคะ ตัว กันชนท้ายนะคะเป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ มีที่เหยียบด้านข้างให้นะคะสำหรับลูกค้าต้องการบรรทุกสิ่งของนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะมีทั้งระบบรอมระบบการลื่นไถลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS นะคะ ตัวนี้เราก็ให้มาถึง 6 ลูกเลยนะคะสำหรับเรื่องระบบความปลอดภัย มีระบบ Ford Pass นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉินก็ยังมีให้อีกเช่นกันค่ะ สำหรับแคมเปญนะคะหน้าฝนของเรานะคะ ชุดแต่งชุดนี้แหม่มแถมให้ฟรีอีกเช่นกันค่ะ คุณลูกค้านะคะถ้ามาจากคลิปนี้ของเรานะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังรับชมช่องของแหม่มอยู่นะคะ ต้องการจองออนไลน์กับแหม่มนะคะ ลูกค้าเชื่อมั่นได้ค่ะว่าปลอดภัย 100% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์หรือเงินจองลูกค้าต้องโอนเข้าบัญชีโชว์รูมของแหม่มเท่านั้นนะคะ ไม่ผ่านบัญชีเซลล์นะคะสำหรับแคมเปญวันนี้นะคะแหม่มขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ